น้ำชาแทงหมดเลย นี่ต้นนี้จะรดมา อันนี้ไปห้ามาจากที่ว่าน้ำเต้งแต่ไม่รู้พันธุ์ของมันไหม รู้พันธุ์อะไร เอามาปลูกซึม นี่ตอนนี้อยู่นี่ ตอนนี้ที่เป็นอยู่นี่ที่เพิ่งเอามาเพิ่ม
เป็นหลายต้นมันมันเลย มันก็ขึ้นเลอะลูกเลย
อ่า
เป็นลูกเลย เลยลูกเลยเนี่ย
อืม
โอ้ตกใจ
นั่นต้องปักไว้กันเนี่ย แม่งกินมันเลยเดี๋ยวนะ นี่ขนาดเราปักไว้แต่แม่งเยอะมาก
ได้นะ
ฮะ
ไม่ได้ที่กัน
นี่กี่ชีดเลย ปักจนพ้นโต๊ะเนี่ยมันติดก็ติดไม่ติดก็
น่าจะรู้
ต้องทำใจ
ขึ้นไปเห็นรู้
ดีว่าไม่มีอะไรปักไว้ นี่ เอามาว่าอะไรจะไม่กล้องนะ อันนี้ยอดอ่อนก็เลยที่ปักไม่ติด
นี่เราเคยเอามาปักตรงนี้นะ
ปักปักเสริมหนังส่งฟัง
ไม่ก็ที่ว่ามันตาย
นู่นส่วนส่วนนี้นี่นี่ส่วนนี้ก็อย่างอีเยอะที่ไม่ได้ปัก
เออไม่ที่มันตายไง
แต่นี่เจอร่ามากมากเลยอ่ะ นี่
แต่เราต้องมาลูกก็เป็นเชื้อราเป็นนะ
ค่อยๆขึ้น
ต้นมันแก่
ให้ปุ๋ยน้ำมันได้เนี่ย นี่ที่ปักปัก
ของโน่นเนาะ
ปักปักบางต้นก็พุกอยู่ก็มี บางต้นก็ขึ้นอยู่นะ นี่ปักมาเตียงนี่ แต่ก็ ไม่รอดจะเยอะควายนี่ มันดันไอ้ฝนหยุดตกเดี๋ยวก่อน ช่วงฝนตกหลายวันนั่นแหละ พอได้อัน แม่งกินมัน ตัดหญ้าแป๊บเดียวหรอกเลยล่ะ บางต้นที่ใบเรื่องนั่นคือเราต้องไอ้ใส่ปุ๋ยเสริมได้ ตอนในโน้นไม่รู้ติดไหมนะ ต้นแควน
ฮอกกันนี่
ฮะ
มันไปเลย
ตอนในที่เราเพิ่งปลูก
มาฮอกกันนี่
นี่นี่ยันเชือกแป๊บเดียวเอง ขึ้นมาแล้ว ต้องมาช่วยด้านยันเชือกเนี่ย ดินแข็งแป๊กเลยแป๊บเดียว แม่งกินยศมั้ย ตอนเช้าคิดว่ามาเว้ยไหม
เออมันดีใช่
เออคือว่ามาเนี่ย
ดีดีคุณถูกว่า
เกี่ยวกับไหมนี่ เกี่ยวกับการแต่งไอ้ ยันเชือกนี่ ตอนนู้นมันเน้นเนี่ยที่เป็นปะนะ มันแทง แทงยศออกข้างเดียว นี่ใครของปามันเลยแกแยกเรียบร้อยเลยของเราไม่ได้แยกอะ ของเราปลูกรวมเลย มีต้นแบบกุดเลยแต่ว่าไม่รู้ว่าอีติดไหมปักก็เฉยๆนี่ นี่ใคร หนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสาม ฝั่งนี้สิบสามก็ ก็สิบสี่สิบห้าสิบหก สิบหกก็ สิบหกก็แล้วก็ ใบเตยหนึ่งสองสาม สาม สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สิบเอ็ดสิบสองสิบสามก็ ปุ๋ยไม่ละลายเลย ยังไม่ละลายนี่ต้นบอน ตะไคร้ พริก ริปรี นี่ไงนี่ เอาไป ทอดไข่ใส่น้ำพริกได้นี่ยอดอ่อนไหมเนี่ย อันนี้เขาบอกต้นไม้กวาด ฮะ
ไม่มีอะไร
มันไปเก็บดอกเกดไหมต้องเก็บดอกอ่อน
ไม่ยกอ่อน
ได้ใส่ทอดไข่ได้
ป้าไป
ไปไปไป
พริกเลยนะคะป้าหมอ